วิญญาณผู้หวงถิ่น โดยเปลว ปัทมา ภาระหน้าที่ของผมบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ปลายฤดูหนาวต้นปี 2534 คือความพยายามที่จะท่องเที่ยวสำรวจแหล่งหากินและเส้นทางของสัตว์ใหญ่อีกชนิดหนึ่ง ที่เคยอาศัยบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อย่างชุกชุมมาก่อน สัตว์ใหญ่ที่ผมกล่าวถึงก็คือกระทิง หรือวัวป่าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนั่นเอง เมื่อเกือบ 20 ปีมาแล้ว การหาดูกระทิงนับว่าไม่ยากนัก เนื่องจากผู้คนที่ขึ้นไปเที่ยวเขาใหญ่นั้น ยังไม่มากมายชนิดมืดฟ้ามัวดินเหมือนทุกวันนี้ โดยเฉพาะหน้าเทศกาลสำคัญสำคัญ ที่โป่งหนองผักชี ซึ่งมีหอดูสัตว์ขนาดใหญ่สร้างไว้นั้น เคยมีกระทิงเป็นฝูงลงมาหากินดินโป่งอยู่เสมอ พวกกระทิงมีเส้นทางหากินจากเขาสามยอด ผ่านมาทางโป่งแห่งนี้ ก็เพื่อหากินดินโป่งก่อนจะเข้าป่าคลองอีเท่า หากินไปเรื่อย เพื่อมุ่งหน้าไปสู่หุบเขาเขียว ซึ่งก่อนที่ฝูงกระทิงจะข้ามถนนสายปราจีนบุรี เขาใหญ่ กระทิงจะมีโป่งใหญ่อีกแห่งหนึ่งอยู่กลางทุ่งหญ้ากว้าง ไม่ห่างถนนมากนัก ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังถึงโป่งกลางทุ่งหญ้าในลำดับถัดไป ที่โป่งหนองผักชีนี้ คุณสุรจิตนักถ่ายภาพผู้มีชื่อเสียง ได้เคยถ่ายภาพกระทิงฝูงจำนวน 6 ตัว ลงไปกินดินโป่งเมื่อเวลาเย็นมากแล้ว คุณสุรจิตนั่งเฝ้ารอถ่ายภาพกระทิงอยู่บนหอดูสัตว์ ซึ่งเขาได้พยายามมาหลายครั้ง และก็ประสบความสำเร็จในที่สุด ซึ่งในการต่อมาไม่มีใครพบเห็นฝูงกระทิงลงกินดินโป่งอีกเลย กระทิงนั้นกลัวคนมาก ที่ใดที่มันผ่านพบว่าผู้คนเข้าไปถึงบ่อยๆ เป็นการรบกวนการหากินของมัน กระทิงก็จะหลบหนีไปให้ไกลจากผู้คนมากที่สุด อย่างไรก็ตาม ด้วยภาระที่ต้องพยายามกระทำให้สำเร็จเช่นเดียวกัน ผมจึงปรึกษาอาจารย์ล้วน จันนวล พนักงานพิทักษ์ป่าอาวุโส ซึ่งอยู่บนเขาใหญ่มานาน แกช่ำชองป่าดงมาก เพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องนี้ เนื่องจากคณะของผมได้รับอนุญาตจากอธิบดีกรมป่าไม้ในขณะนั้น ผมจึงได้รับความร่วมมือจากอาจารย์ล้วนเป็นอย่างดี พนักงานพิทักษ์ป่าอีกคนหนึ่งที่ผมต้องกล่าวถึงด้วย เพราะร่วมกับอาจารย์ล้วนในการติดตามคอยช่วยเหลือผมด้วย ก็คือคุณบุญตา ในชั้นแรกนั้น อาจารย์ล้วนกับบุญตาได้นำทางผมสำรวจโป่งบางโป่งเพื่อหาร่องรอยของฝูงกระทิง โดยตั้งใจว่าถ้าพบโป่งไหนก็ตาม ที่มีรอยกระทิงลงกินดินโป่งเป็นประจำ ก็จะขออนุญาตจากหัวหน้าอุทยาน สร้างห้างบนต้นไม้เพื่อใช้เป็นที่เฝ้าถ่ายภาพกระทิงขึ้น เพื่อให้ผมได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ต้องการ โป่งแรกที่รุกบุกป่าเข้าไปดู คือโป่งเครื่องบินตก ซึ่งมีจุดตั้งต้นเดินทางเข้าป่าที่โป่งช้างสองริมถนนธนรัตน์ เราสามคนเดินผ่านป่าดงที่หนาแน่นด้วยต้นไม้สูงใหญ่ไปราวสักชั่วโมงก็จะถึงโป่ง เส้นทางเดินเข้าสู่โป่งนี้สะดวกเพราะเป็นด่านช้าง คือโขลงช้างป่าเดินผ่านเป็นประจำ ทำให้ทางเดินกว้างและก็โล่งเตียนสมกับเป็นทางช้างเดิน เดิมทีโป่งเครื่องบินตก มีชื่อเสียงด้านความชุกชุมของสัตว์ป่ามาก พร้อมกับชื่อเสียงในด้านความน่ากลัวของโป่ง เกี่ยวกับภูตป่าผีไพร เมื่อเครื่องบินของสายการบินอียิปต์ตกใกล้ๆโป่ง ผู้โดยสารถึงแก่ความตายหมดสิ้น รวมทั้งผู้โดยสารชาวไทยคนหนึ่งด้วย เนื่องจากเกิดเครื่องบินตกที่นี่ ภายหลังโป่งนี้จึงได้มีชื่อเรียกว่าโป่งเครื่องบินตก สภาพดั้งเดิมรอบๆโป่งเป็นป่าดงดิบ ห่างไกลผู้คน มีสัตว์ป่าที่ต้องกินดินโป่งเข้าหากินทั้งกลางวันและก็กลางคืน ส่วนสัตว์พวกกินเนื้อก็จะแอบแฝงซุ่มจับจำพวกอีเก้ง กวาง และหมูป่าเป็นอาหาร เนื่องจากความชุกชุมของสัตว์ป่าดังกล่าว ที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งไม่ไกลจากโป่งมากนัก มีห้างสร้างไว้เพื่อเป็นที่เฝ้าศึกษาสภาพชีวิตสัตว์ป่าสำหรับผู้ต้องการศึกษาด้านนี้ เดิมทีก่อนจะมีเครื่องบินตกคนตายทั้งลำนั้น ก็จะมีผู้ขออนุญาตทางอุทยาน ไปนอนเฝ้าดูสัตว์ที่โป่งนี้เป็นประจำ เพราะมีโอกาสพบเห็นได้ง่าย แต่ภายหลังที่เครื่องบินตกแล้ว แทบจะไม่มีใครกล้าไปนอนเฝ้า ก็เพราะเล่ากันว่า เคยมีผู้ถูกผีหลอกหลอนจนเข็ดขยาดไปตามๆกัน ใครที่จะนอนดูสัตว์ที่โป่งเครื่องบินตกนี้ จะต้องเป็นคนที่มีจิตเข้มแข็งมั่นคงจริงๆ และจะต้องมีเพื่อนไปนอนด้วยสักคน น่าเสียดายที่ได้มีการตัดเส้นทางทัศนศึกษาจากโป่งช้างสอง ผ่านโป่งเครื่องบินตกไปเหวสุวัตจึงมีคณะนักเที่ยวป่าใช้เส้นทางนี้กันมาก เมื่อไปกันหลายคนทั้งเป็นเวลากลางวัน ก็ย่อมไม่มีอะไรที่น่ากลัว โป่งเครื่องบินตกจึงถูกคณะนักท่องเที่ยวทัศนศึกษาคณะแล้วคณะเล่าเดินผ่านไปเยี่ยมเยือนเป็นประจำ จนในที่สุดสัตว์ป่าก็ร้างโป่งไป ปัจจุบันโป่งเครื่องบินตกแทบไม่เหลือสภาพเดิม ห้างที่สร้างไว้บนต้นไม้ก็ผุพังไปหมดสิ้นแล้ว เป็นที่น่าเสียดายยิ่งนัก ในตอนที่ผมได้ไปเห็นโป่งนี้ ก็พบแต่รอยเท้าช้างและรอยอีเก้ง กวาง แต่ก็บางตาเต็มที ประกอบกับไม่มีการเติมเกลือลงในโป่งอีก จึงไม่มีสัตว์ที่กินดินโป่งแวะเวียนไปลงโป่งนี้อีก ด้วยเหตุนี้ อย่าว่าแต่รอยเท้าใหม่ๆของกระทิงเลย ร่องรอยเก่าๆสักรอยเดียวก็ยังหาดูไม่ได้ เราเสาะหาโป่งอื่นอีกต่อไป คราวนี้อาจารย์ล้วนกับบุญตา นำผมไปที่ทุ่งหญ้ากิโลเมตรที่ 5 นับจากอุทยานถนนสายเขาใหญ่ปราจีนบุรี ทุ่งหญ้านี้อยู่ทางขวามือของถนน บุกฝ่าพงหญ้าสูงท่วมหัวและดงไม้เข้าไปไม่ไกลนัก ตัวโป่งอยู่เกือบกลางทุ่งหญ้า ยามแล้งเหมือนหนองน้ำขนาดใหญ่ที่แห้งผาก ยามหน้าฝนก็คงมีน้ำขังอยู่เต็ม และฝูงกระทิงก็คงมากินดินโป่งเป็นประจำอย่างแน่นอน ที่นี่ผมได้พบเห็นรอยกระทิงมากมาย มีทั้งมูลเก่าที่ค่อนข้างใหม่ หมายถึงปลายหนาวที่ยังมีน้ำขังเฉอะแฉะอยู่ในโป่ง มีรอยกระทิงนอนเล่นในทุ่งหญ้าจนหญ้าเรียบเป็นวงกว้าง อาจารย์ล้วนบอกผมว่าฝูงกระทิงอยู่ในหุบเขาเขียว ยามดึกสงัดมันมักจะเดินข้ามถนนมาหาหญ้าหาน้ำและก็ดินโป่งกิน จากนั้นมันก็จะนอนเล่น จนใกล้รุ่งจึงหวนกลับเข้าสู่หุบเขาเขียวที่รกและชุ่มชื้นซึ่งเป็นลักษณะของป่าดงที่กระทิงชอบอาศัย อาจารย์ล้วนยังยืนยันว่า ถ้าแอบเฝ้าอยู่ที่ริมถนนจนถึงเวลาตีสองตีสาม หากไม่มีรถราวิ่งผ่าน โอกาสที่จะได้เห็นฝูงกระทิงก็มีสูง ซึ่งพวกยามสายตรวจได้เห็นกันบ่อยๆแต่ช่วงที่เราไปสำรวจกันนั้นเป็นยามแล้ง อาจารย์ล้วนเชื่อว่าฝูงกระทิงคงจะมีโป่งที่อื่นที่เหมาะสมกับการหากินของมัน ดังนั้นความคิดที่จะทำห้างคอยเฝ้าถ่ายภาพที่โป่งแห่งนี้จึงระงับไปอีก อย่างไรก็ตามร่องรอยของกระทิงฝูงนับ10ตัวที่ได้เห็น ก็ทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นยินดีเป็นอย่างยิ่ง ยินดีในข้อที่ว่าบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ยังมีกระทิงอยู่นับจำนวนไม่น้อย พวกมันมีที่หลบซ่อนที่ปลอดภัย และคงจะมีชีวิตสืบสาวยืนยาว มีการแพร่กระจายพันธุ์เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน ทั้งนี้ก็ต้องอาศัยการเฝ้าพิทักษ์รักษาอย่างกวดขันจากเจ้าหน้าที่อุทยานด้วย เพราะว่าสถานภาพของกระทิงในปัจจุบัน ถือว่าล่อแหลมต่อการสูญพันธุ์ เนื่องจากการล่าของพรานทั้งพรานกรุงและก็พรานป่า ทั้งเนื้อทั้งเขาของกระทิงเป็นที่ต้องการของพรานป่า เพราะเขาคู่ที่สวยๆมีราคางามอย่างล่อใจทีเดียว ในที่สุดอาจารย์ล้วนก็นึกถึงโป่งกระทิงที่คลองอีเท่าขึ้นมาได้ ซึ่งภายหลังที่ผมกลับลงมาพักผ่อนอยู่ชั่วระยะหนึ่งก็หวนกลับขึ้นเขาใหญ่อีกตามการนัดหมายของอาจารย์ล้วนกับบุญตา ที่จะนำผมไปพบเห็นโป่งกระทิงแห่งนี้ ความจริงนั้นผมได้ยินคำล่ำลือของโป่งกระทิงแห่งคลองอีเท่ามาก่อน พนักงานพิทักษ์ป่าเขาพูดสู่กันฟังให้ผมได้ยิน มีการท้าทายกันว่า หากใครกล้าไปนอนที่โป่งแห่งนี้คนเดียว หากกลับมาได้แล้วก็จะได้รับการเลี้ยงดูปูเสืออย่างเต็มที่ ก็เป็นเรื่องความน่ากลัวของโป่ง เกี่ยวพันไปถึงวิญญาณของผู้คนรุ่นบุกเบิกที่ไปหักร้างถางโพงทำไร่ที่นั่น และก็ได้ล้มตายลงด้วยสาเหตุต่างๆ รวมทั้งชีวิตสัตว์ใหญ่ที่ตายคาโป่ง จากการล่าของพรานชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆนั้น หรือที่ขึ้นไปจากหมู่บ้านตีนเขาใหญ่ เมื่อผมได้ไปเห็นโป่งกระทิงแห่งคลองอีเท่าแห่งนี้ ผมไม่แปลกใจเลยถึงความน่ากลัวของมัน โป่งนี้ค่อนข้างใหญ่ เนื้อที่ของโป่งราวครึ่งไร่ โดยรอบมีต้นไม้ใหญ่ๆขึ้นห้อมล้อมหนาแน่น เรียกว่าสภาพรวมของป่าสร้างความวังเวงใจเอาเรื่องทีเดียว และที่ตั้งของโป่งก็อยู่ในหุบเขา ต้องเดินผ่านป่าดงที่รกทึบเข้าไป ที่นี่เองเราตัดสินใจขออนุญาตทำห้าง เพื่อที่จะให้ผมขึ้นไปนอนเฝ้าถ่ายภาพกระทิง ทั้งนี้ก็เพราะในโป่งนั้น แม้จะเข้าหน้าแล้งแล้วก็ตาม แต่ดินยังมีความชื้นอยู่ไม่น้อย เรียกว่ายังคลุกคลิกอยู่ยังน่ากินสำหรับกระทิง ดังนั้นในโป่งจึงเต็มไปด้วยรอยกระทิงฝูง ทั้งรอยเก่ารอยใหม่ รอยเล็กแล้วก็รอยใหญ่ รวมทั้งรอยโขลงช้างที่เหยียบย่ำดินในโป่งจนเป็นเทือกไปทั่ว แสดงว่าเจ้าพวกจมูกยาวก็ชอบโป่งนี้มากเช่นกัน ที่ดินอ่อนเหนือขอบโป่งบรรยากาศระทึกใจด้วยรอยเท้าเสือโคร่งขนาดใหญ่และยังใหม่หมดจด ยังไม่มีโยงใยของแมลงมุมหรือใบไม้ตกหล่นปิดรอยเท้าเสือเลย ไอ้ลายพาดกลอนก็มาที่โป่งนี้กับเขาด้วย ซึ่งแสดงว่ามีสัตว์พวกอีเก้งและกวางชุกชุมนั่นเอง หลังจากนั้น1 สัปดาห์ ห้างของผมก็สร้างเสร็จเรียบร้อย ตัวโครงสร้างรับน้ำหนักใช้ไม้จริง ส่วนลูกห้างหรือลูกระนาดใช้ไม้ในป่าขนาดท่อนแขนตีตามความยาวของห้างรอบๆห้าง3ด้าน ยกเว้นด้านที่ใช้ขึ้นลง มีการทำราวบังไพรสูงขนาดผมนั่งลงแล้วก็ยังท่วมหัว คนทำนั้นได้เอาแฝกรองเป็นแผ่นมาปิดทำบังไพร ซึ่งต่อมาเมื่อผมขึ้นไปนั่งรอถ่ายภาพกระทิงผมก็เจาะช่องบังไพรสำหรับถ่ายภาพไว้ดิบดี พร้อมกันนั้นก็ได้เตรียมผ้าพลาสติกไว้ปิดคลุมหากจะมีฝนตกลงมาซึ่งผมต้องเผชิญกับสายฝนอยู่ 2-3 ครั้ง ตลอดระยะเวลาที่ขึ้นไปนอนที่ห้างนี้หลายต่อหลายครั้ง ทุกครั้งผมจะชวนบุญตาไปเป็นเพื่อนนอนด้วย หนุ่มพิทักษ์ป่าคนนี้ไม่รู้จักคำว่ากลัวผีเลย และผมเชื่อว่าเขาไม่กลัวสัตว์ป่าด้วย เขาไม่เคยเอาปืนลูกซอง5 นัดติดตัวสักครั้ง ตลอดระยะเวลาที่เป็นเพื่อนนำทางให้ผมจะมีก็แต่อีเหน็บที่แสนคมขนาดพอเหมาะมือติดเป้หลังอยู่เสมอ การที่ได้คนกล้าหาญใจคอเข้มแข็งอย่างบุญตาเป็นเพื่อนนอนบนห้างที่เปล่าเปลี่ยวและน่ากลัวอย่างนี้ ทำให้ผมพลอยรู้สึกใจกล้าไปด้วย น่าเสียดายที่ผมไม่สมหวังกับการได้ถ่ายภาพกระทิงที่โป่งนี้ ดูเหมือนจะเป็นเพราะความอับโชคมากกว่า เพราะบางครั้งที่ผมกลับลงมาจากเขาใหญ่มีบ้างบางคนเข้าไปที่โป่งนี้ตอนบ่ายๆ และขึ้นไปนั่งบนห้างของผม ไม่นานกระทิงโทนก็ออกมาให้ถ่ายภาพ เป็นเรื่องที่ชวนอิจฉาในความโชคดีของเขา ตามความเห็นของผมเกี่ยวกับห้างนี้ ผมว่าสร้างไม่เหมาะสม เพราะชิดโป่งเกินไป เรียกว่าตัวห้างชะโงกอยู่เหนือโป่ง และตั้งอยู่ระหว่างทางด่านสัตว์สองสายที่สัตว์เดินลงมาที่โป่ง ซึ่งตัวห้างเป็นสิ่งแปลกปลอมผิดปกติจากที่สัตว์เคยพบเห็น จึงสะดุดสายตาสัตว์ที่ลงโป่งทันที แต่ก็นั่นแหละ พูดไปแล้วก็เป็นโชคเคราะห์ของผมเอง ที่กับกระทิงผมไม่มีโอกาสเห็นตัวมัน แต่กับสิ่งที่พนักงานพิทักษ์ป่าที่ประจำอยู่หน่วยคลองอีเท่าพูดถึงและกลัวกันนักหนานั้นผมกลับได้พบเข้าอย่างจังเบอร์ จะเรียกว่าได้พบได้เห็นกับตาคงไม่ถูกต้องนัก ผมพบกับสิ่งนี้ในความเคลิบเคลิ้มมากกว่า และเชื่อว่าผมได้พบกับวิญญาณของชาวบ้านที่เคยมาบุกเบิกทำไร่และได้ตายล่วงลับไปแล้วแต่ไม่ยอมไปผุดไปเกิด ยังเฝ้าถิ่นหากินสิงสถิตอยู่ในป่าดงบริเวณนั้นมานาน คืนแรกที่ผมขึ้นไปนอนที่ห้างนี้ ผมก็ได้เผชิญกับสิ่งที่ทำให้ผมต้องจดจำถึงมนต์มายาแห่งพงไพรไปแสนนาน ตามปกติปฏิบัติผมจะชวนบุญตาไปขึ้นห้างราวบ่าย 3 โมง ด้วยเหตุผลที่ว่ากระทิงอาจจะแวะเวียนมากินดินโป่งตอนบ่ายจัดๆหากมันไม่ออกมาเราก็นอนเฝ้าไปจนรุ่งเช้าเพื่อรออีกช่วงเวลาหนึ่งที่กระทิงมักลงกินดินโป่งก่อนจะหลบเข้าดงลึก ถ้ากระทิงลงกินดินโป่งตอนกลางคืน ผมก็จะถ่ายภาพโดยใช้แฟลชกำลังสูง เพื่อประกอบกับฟิล์มสไลด์ 400 ISO แล้วก็จะช่วยให้แสงแฟลชยิงได้ไกลกว่า 15 เมตร ซึ่งเมื่อถ่ายภาพจากห้างลงไปในโป่งนับเป็นระยะฉกรรจ์ทีเดียว ผมมันคนคอเหล้าต้องมีเหล้าแบรนด์หนึ่งติดตัวขึ้นห้างเสมอ และผมจะมีจอกเล็กๆไว้รินเหล้าดื่มเป็นประจำ อาหารนั้นเรากินกันก่อนขึ้นห้าง จะมีก็แต่กับแกล้มเล็กๆน้อยๆพอเป็นเครื่องเคียงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ติดไปบ้างผมดื่มกินของผมคนเดียว เพราะบุญตานั้นมีนิสัยดีทั้งไม่สูบบุหรี่และดื่มเหล้า ซึ่งก็เป็นที่สบอารมณ์ของผมยิ่งนัก พอเราปีนขึ้นห้างได้แล้ว ผมก็จะจัดสัมภาระให้เข้าที่เข้าทาง และผมจะนอนทางด้านที่ติดกับโป่งเพื่อความสะดวกในการถ่ายภาพนั่นเอง ที่ปลายเท้าของผมเป็นต้นไม้ใหญ่ที่เราใช้เป็นหลักยึดห้าง มีที่วางจอกและขวดเหล้าอย่างเหมาะเจาะ ระหว่างที่ยังไม่มืดผมจะนั่งดื่มไปเรื่อยๆ พลางสดับฟังซุ้มเสียงต่างๆที่อาจเป็นเบาะแสของสัตว์ใหญ่ที่ผมต้องการถ่ายภาพ เช่นเดียวกับบุญตาเขาเป็นคนพูดน้อย จะพูดกับผมเท่าที่สมควรเท่านั้น เขาจะนั่งเงียบตามองโน่นนี่นั่น เอียงคอฟังสรรพเสียงต่างๆจนความมืดปกคลุมลงมา นั่นก็หมายถึงเวลานอนรอในยามราตรีที่ระทึกใจ ผมเป็นคนนอนหลับยากสักหน่อย และมักหลับแบบเคลิ้มๆเป็นพักๆบางครั้งก็รู้สึกตัว ผมนอนนิ่งฟังเสียงแปลกๆของป่าดงอยู่เนิ่นนาน กว่าจะข่มใจหลับต่อได้ คล้อยดึกคืนแรกนั่นเอง ผมได้เคลิ้มฝันไปว่า ตัวผมเองเพียงลำพังพลัดหลงเข้าไปที่หมู่บ้านไร่แห่งหนึ่ง ผมเห็นคนมากมายที่นั่น เป็นคนหน้าตาน่ากลัว ทั้งหญิงและก็ชายไม่มีใครสำแดงท่าทีที่เป็นมิตรกับผมเลย ไม่ว่าผมจะเดินไปทางไหน พวกเขาก็จะจ้องมองผมด้วยท่าทางประสงค์ร้าย มันทำให้ผมรู้สึกกลัว และความกลัวที่จู่โจมจากขั้วหัวใจนั่นเอง ที่ทำให้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา ความเงียบสงัดของค่ำคืน ช่วยให้ได้ยินเสียงหัวใจที่เต้นโครมคราม ด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง เป็นการเคลิ้มฝันที่ผมไม่อยากให้เกิดซ้ำสองอีกเลย ถ้าว่าผมไม่ได้นึกคิดอะไรมากไปกว่านี้ และไม่ได้บอกเล่าให้อาจารย์ล้วนฟัง เพราะยังไม่สะกิดใจผมนัก คืนที่สองเราปฏิบัติเหมือนเดิม ผมยังหวังอยู่เปี่ยมล้นที่จะได้ภาพกระทิง ไม่ว่าจะเป็นภาพกลางคืนหรือใกล้สว่าง และคืนที่สองนั่นเองที่ได้สร้างความหวาดกลัวแก่ผมยิ่งนัก เป็นอาการเคลิบเคลิ้มที่คล้ายรู้สึกตัว ที่ว่าคล้ายรู้สึกตัว ก็เพราะผมรู้ว่ายังไม่ดึกเลย ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรที่ผิดปกติ และเป็นการหลับช่วงแรกของผม ก่อนจะรู้สึกตัวตื่น และนอนคิดอะไรต่ออะไรร้อยแปดก่อนจะหลับไปอีกครั้ง ในช่วงที่ใกล้ตื่นนี่เอง ผมมีความรู้สึกว่าได้เห็นอะไรบางอย่างทางขวามือของผมที่ริมราวบังไพร เมื่อเพ่งมองได้ถนัด ผมแทบร้องตะโกนออกมา เป็นใบหน้าของพรานไพรที่ผมเผ้ายาวเฟื้อย รกไปด้วยหนวดเครา ในมือทั้งสองกระชับปืนแก๊ปกระบอกยาวจ้องตรงมา ฆ่ามันเลย ยิงมันเลย ยิงมันให้ตาย อวดดีอย่างไร ยังกล้าเข้ามาถึงที่นี้ เสียงนี้ผมได้ยินดังมาจากด้านหลังของพรานที่ถือปืน แต่ผมมองไม่เห็นอะไรมากไปกว่านั้น ผมยอมรับว่าได้เกิดความรู้สึกรักตัวกลัวตายขึ้นมาทันที ผมบอกกับตัวเองว่าคงต้องตายแน่แล้ว พรานนั้นมีใบหน้าและดวงตาโหดเหี้ยมไร้น้ำใจ และเสียงกระตุ้นให้ฆ่าก็บาดลึกเข้าไปในหัวใจของผม ในยามคับขันเป็นตายทุกครั้ง ผมจะต้องภาวนาว่าพุทโธในใจทันที ภาวนาซ้ำซากจนกว่าตาร้ายจะผ่อนคลาย ยามนั้นก็เช่นกัน ผมภาวนาคำนี้อยู่ซ้ำซาก แปลกอย่างยิ่งที่ความกลัวค่อยๆจางหายไปจากความรู้สึก และดวงหน้าของพรานป่าก็พร่าเลือนไปจากสายตา ในที่สุดผมก็เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกคล้ายได้หลุดพ้นจากพันธนาการ ผมหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง ลุกขึ้นนั่งเบาๆเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนบุญตาที่นอนเงียบสนิทอยู่ เมื่อควานหาขวดเหล้าและจอกเล็กๆหลายอึกที่ได้ดื่มเข้าไป ช่วยผมรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาก จากนั้นผมก็นั่งฟังสรรพเสียงต่างๆไปจนรุ่งเช้า กลับถึงที่พักคือหน่วยพิทักษ์ป่าคลองอีเท่า พอพบหน้าอาจารย์ล้วนผมอดใจไม่อยู่ ก็รีบเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งสองคืน อาจารย์ล้วนฟังแล้วก็หัวเราะร่วนถูกใจคล้ายกับได้คาดคิดไว้แล้วว่าผมจะต้องเจอดีอะไรสักอย่าง อาจารย์ล้วนบอกว่า เวลาที่อาจารย์ขึ้นไปบนห้างน่ะคงไม่ได้ไหว้ขอขมาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขาเลยใช่ไหมล่ะ อาจารย์ล้วนเรียกผมว่าอาจารย์เหมือนที่ผมเรียกแก คงคิดว่าผมเป็นนักวิชาการกระมัง แกไม่รู้หรอกว่าผมเป็นแค่คนขาดขาดเกินๆเท่านั้นเอง แกยังถามผมว่าและเวลาอาจารย์กินเหล้าบนห้างน่ะ อาจารย์ไม่ได้รินถวายเจ้าที่เจ้าทางเขาก่อนสักจอกเลยใช่ไหม ซึ่งผมก็ตอบว่าทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่อาจารย์พูดนั่นแหละ อาจารย์ล้วนฟังแล้วแกก็ส่ายหน้า นี่ยังดีที่อาจารย์โดนแบบเบาแค่นี้ แสดงว่าจิตใจอาจารย์เข้มแข็งพอตัว ถ้าเป็นคนใจอ่อนขาดกลัว อาจถึงกับโดดหนีจากห้างคอหักตายเลยก็ได้นะ คืนนี้อาจารย์ขึ้นห้างแล้วก็เซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางเขาก่อนนะ บอกกล่าวเขาบ้างล่ะ ขอความคุ้มครองจากเขา และขอขมาเขาเสียนะอาจารย์ แปลกจริงๆ อีกนับสิบคืนหลังจากนั้นที่ผมขึ้นไปนอนที่ห้างนั้นติดต่อกันหลายครั้งครั้งละ 2-3 คืน ผมไม่ผ่านพบสิ่งที่หลอกหลอนหรือรบกวนสร้างความหวาดกลัวแต่อย่างใด ก็เนื่องเพราะผมได้ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ล้วนอย่างเคร่งครัดกระมัง ครับและนั่นก็เป็นวิญญาณผู้หวงถิ่นครับ ก็เป็นเรื่องราวของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่คนหนึ่งครับที่ได้ประสบพบเจอมากับตัวเองครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับฟังปักหมุดมาโดยตลอดครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ